ศึกการต่อสู้ระหว่างสายพละกำลังโดยสาวกนาธนาเอลปะทะกับเจ้าแห่งความเร็วสาวกทัดเดส สวัสดีครับทุกคนผมนนนี่ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ของสาวกปะทะกับสาวกที่ทุกคนน่าจะรอกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างสาวกนาธนาเอลสายพละกำลัง และสาวกทัดเดสสายความเร็ว งานนี้สาวกคนไหนจะเป็นผู้ชนะกัน ก่อนจะเข้าไปดูคลิปรบกวนกดไลค์ให้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับคำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาตอนใหม่ล่าสุดของนักฆ่าย้อนวัยของฝั่งทางเกาหลีนะครับ ส่วนของฝั่งไทยอาจจะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งโอเค พูดกันมาเยอะแล้ว เราเข้าไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่า ก็เปิดมาด้วยซีนแรกนะครับของสาวกนาธนาเอลที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ของฝั่งเปโตรนะครับ ส่วนสำหรับใครที่สงสัยว่าสาวกนาธนาเอลนั้นรอดตายมาได้ยังไง เราก็ต้องย้อนความไปตั้งแต่สมัยที่เปโตรสามารถเอาชนะสาวกนาธนาเอลได้ ซึ่งหลังจากจบการปะทะกับสาวกนาธนาเอลนะครับ เปโตรก็ได้ทำการติดต่อกับสาวกนาธนาเอลรุ่นเก่านะครับเพื่อให้มาช่วยเหลือสาวกนาธนาเอลรุ่นใหม่ ส่วนสาเหตุที่เปโตรยอมช่วยเหลือสาวกนาธนาเอลนั่นเป็นเพราะวัคซีนที่สาวกนาธนาเอลนั้นพัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาน้องชายของยูนา ซึ่งตัวเนื้อเรื่องเองนั้นก็ได้มีการเฉลยไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณหนึ่ง โดยในตอนที่ 74 จากคำพูดของสาวกนาธนาเอลรุ่นเก่าที่บอกเปโตรว่าก่อนหน้านั้นเปโตรได้ส่งผู้ป่วยมาให้นาธนาเอลรักษา ก่อนที่สาวกทัดเดสที่ได้รับบาดเจ็บจะมารักษา ซึ่งนั่นก็คือสาวกนาธนาเอลรุ่นใหม่นั่นเอง โอเค เราเกริ่นกันมานานแล้วเรามาเข้าเนื้อหาจริงๆจังๆกันสักที หลังจากการเปิดตัวของสาวกนาธนาเอลที่กลับมานั้น สาวกทัดเดสก็ไม่รอช้าที่จะทำการเปิดการโจมตีใส่ แต่แน่นอนว่าการโจมตีแค่นี้ยังไม่สามารถทำอะไรสาวกนาธนาเอลได้ ซึ่งตัวของสาวกนาธนาเอลนั้นก็ได้พูดกับทัดเดสว่าเป็นคนที่น่าสนใจดีและเขาอยากจะลองผ่าร่างกายของทัดเดสดูว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มการต่อสู้อีกรอบ และเป็นตัวของสาวกนาธนาเอลที่เสียเปรียบเนื่องจากตามความเร็วของสาวกทัดเดสไม่ได้ ไม่ว่าสาวกนาธนาเอลนั้นคิดจะทำอะไรหรือจะใช้วิธีแบบไหนก็ยังตามความเร็วของทัดเดสไม่ทันอยู่ดี ซึ่งก็เป็นตัวของสาวกนาธนาเอลนั้นที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว แบบที่ไม่สามารถโต้กลับอะไรสาวกทัดเดสได้เลย แต่การที่สาวกนาธนาเอลนั้นยอมให้ทัดเดสนั้นอัดอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเป็นเพราะว่าเขาได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากที่ตัวนาธนาเอลนั้นรู้ดีว่าตัวเองนั้นไม่สามารถตามความเร็วของทัดเดสได้ นาธนาเอลนั้นจึงได้ใช้แผนโดยการทำลายสิ่งก่อสร้างรอบตัวเพื่อจำกัดพื้นที่ไม่ให้ทัดเดสนั้นหลบหนีได้ และเมื่อนาธนาเอลนั้นสามารถจับตัวทัดเดสได้ก็เป็นตาของนาธนาเอลที่จะได้เอาคืนแล้ว โดยการใช้มือตบเข้าไปที่หน้าท้องของทัดเดสอย่างเบาๆ และใช้การดึงแขนทัดเดสเข้ามาเพื่อที่จะทำการเผด็จศึกด้วยการต่อย แต่ถึงแม้ว่าทัดเดสนั้นจะโดนนาธนาเอลจับแขนไว้อยู่ก็ยังสามารถหมุนตัวกลางอากาศเพื่อเบี่ยงเบนการโจมตีของนาธนาเอลได้ และทัดเดสก็ได้แก้เกมด้วยการสกัดจุดร่างกายของนาธนาเอลเพื่อทำให้นาธนาเอลเคลื่อนไหวได้น้อยลง และจะทำการปิดฉากนาธนาเอลด้วยลูกเตะที่รุนแรง แต่ก็ไม่เป็นผลเนื่องจากว่าทัดเดสนั้นก็โดนนาธนาเอลโจมตีเข้าจุดสำคัญทำให้ไม่สามารถใช้แรงทั้งหมดได้ และการต่อสู้ก็ได้จบลงเนื่องจากนาธนาเอลนั้นมาที่นี่เพื่อแค่ทำการถ่วงเวลาทัดเดสเพียงเท่านั้น ก่อนที่นาธนาเอลนั้นจะจับทัดเดสขว้างออกไป และเป็นการจบการต่อสู้ของสาวกระหว่างนาธานาเอลและทัดเดสลงเพียงเท่านี้ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบิ๊กแมตช์ระหว่างสาวกนาธานาเอลและสาวกทัดเดสเรียกได้ว่าเราได้เห็นการพัฒนาของตัวละครสาวกนาธานาเอลในรอบนี้จริงๆ จะเห็นได้ว่าตัวของสาวกนาธานาเอลนั้นหลังจากที่โดนปู่เปโตรตบมานะครับก็เริ่มมีการวางแผนในการต่อสู้มากขึ้น แม้แต่ทัดเดสนะครับถึงแม้ว่าจะโดนสะกดจิตอยู่ก็ยังสามารถต่อสู้กับนาธานาเอลได้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียว ถ้าหากทั้งสองคนอยากจะสู้จนวัดกันไปเลยว่าใครจะอยู่หรือใครจะตายนั้นคงจะสนุกมากกว่านี้สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตอนที่เท่าไหร่เรื่องอะไร หรือจะเป็นคลิปเล่นเกมนั้น ก็ขอให้เพื่อนๆกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมนนนี่ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ